วันนี้ก็เป็นวันพระวันธรรมสวนะ วันขึ้น15ค่ำเดือน9 <coughs> ก็ เข้าพรรษามา ก็ วันนี้ก็เป็นวันถ้าเป็นพระท่านก็เป็น ใครจะเข้าพรรษาหลังก็นี่แหละวันสุดท้ายแหละพรุ่งนี้อธิษฐานเข้าพรรษา แต่ว่าสุดท้ายก็พรุ่งนี้แหละนะสำหรับพระที่จะอธิษฐานจำพรรษา เรียกว่าพรรษาหลัง นะพรรษาก่อนเรียกว่าพรรษา ปกติเนาะ ที่ ว่าเข้าพรรษาแรกอันนี้ก็เรียกว่าเข้าพรรษาหลัง ก็อธิษฐานวัน แรม 1 ค่ำเดือน 9 <coughs> หลังจากนั้นก็จะไม่ได้ จำพรรษาไม่ได้อธิษฐานแล้วนะก็จะได้ประมาณนี้ ก็โยมก็จะได้ศึกษารู้จักด้วยว่าเข้าพรรษา หน้าพรรษาแรกพรรษาหลังแบบไหนนี่คือวินัยของพระนะโยม เข้าพรรษาแรกก็จะไปออกพรรษา ขึ้น แรม ขึ้น15ค่ำเดือน11เนาะ ประมาณนั้น แล้วก็พรรษาหลังนี่ก็จะไปออกลอยกระทงเลยนะ อธิษฐานพรุ่งนี้ไปออก ภาวนาลอยกระทง นี่ท่านก็บัญญัติวินัยไว้ให้พระภิกษุได้อยู่รู้นะเวลาเดินทางไปไหนก็ จะรู้ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา ก็ไปด้วยสัตหะ ก็โมทนาได้โยมด้วยทุกท่านทุกคนนะได้มาทำบุญให้ทานแล้วก็ได้ถวายภัตตาหารถวายสังฆทานทั้งหลายทั้งปวง เราทำบุญให้เกิดกับกายวาจาใจของเรา มันก็จะเป็น <coughs> พลังอย่างหนึ่งนะ พูดง่ายๆท่านบอกว่าคนเราเก็บความดีก็เก็บไว้ในใจ นะ เก็บความไม่ดีก็ไว้ในใจคือกันเลยนะ ฉะนั้นว่านรก สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนะท่านว่าถูกจริงๆโยมนะเวลามันทุกข์มาก็ทุกข์ใจเจ้าของเนี่ย เวลาสุขก็สุขที่ใจเจ้าของ ดังนั้นถ้าเราได้มี จิตใจที่ประกอบไปด้วยบุญด้วยกุศลนะฟังเทศก็ได้บุญนะ มาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ได้บุญนะ บุญจึงเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ชีวิตเกิดขึ้นมา บางคนก็ไม่แน่นอนนะตายก่อนพ่อก่อนแม่แม่ตายก่อนลูกก็มีนะ น้องตายก่อนพี่ก็มีพี่ตายก่อนน้องก็มีก็เห็นกันอยู่ เกิดขึ้นมาไม่มีอะไรแน่นอน เห็นกันนะ ชีวิตหลังจากความตายไปแล้วนี้ อาศัยบุญอย่างเดียวโยม อาศัยบุญและบาปนั่นแหละ นะเป็นกรรมที่ดันให้ไปสู่ภพภูมิต่างๆแล้วก็อาศัยญาติพี่น้องด้วยที่โยมมาจำศีลประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยอุทิศให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไป เขาก็จะอาศัยบุญนั้น ส่วน ที่ไปเกิดแล้วนะตายแล้วไปเกิด อย่างเช่นว่าตายจากมนุษย์ไปเป็นเด็กสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้นะ เขาก็มีอาหารของเขาอยู่สัตว์เดรัจฉาน นะ ที่ ข้าวน้ำเหมือนมนุษย์นี่แหละนะเขาก็ได้อาศัยอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าเขาจะไม่มี ความสุขสะดวกสบายเหมือนมนุษย์นะ ก็นอกจากสัตว์ที่มี มนุษย์ดูแลดีๆนะอาจจะเคยสร้างบารมีมาก็เป็นสัตว์ที่คน ดูแลรักษา วันนี้ก็ ถ้าท่านทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจนะมาประพฤติปฏิบัติจำศีลนะ บางคนก็ตั้งอกตั้งใจให้มาได้ตลอดทุกศีลทุกวันพระก็โมทนาด้วยนะได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมในช่วงจำพรรษา ได้มาจนตลอดพรรษาเนี่ยโอ้ใจดีนะมีสัจจะ มีความตั้งใจสูง นะหรือจะไม่ได้ครบก็ไม่เป็นไรนะแต่เมื่อมีเหตุจำเป็นแล้วก็ นะมีธุระก็ไปทำธุระเมื่อมีความว่างไม่มีธุระการงานอันใดพอสมควรก็วางไว้ก่อนนะก็มาประพฤติปฏิบัติธรรมจำศีลร่วมกัน อันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลของตัวเราเองนะ ทีนี้ถ้าเราสั่งสมบุญสุโขบุญยสะอุจโย นะการสั่งสมบุญ เป็นเหตุเป็นปัจจัยนำสุขมาให้ นะมันยังไม่ได้ความสุขก็จริงโยม นะแต่ผลบุญนั้นมันยังมีสะสมเอาไว้ รอนะอานิสงส์ที่เราได้ทำให้มันเต็มที่มันก็จะให้ผลเราจนได้จนวันหนึ่ง อย่างพระสงฆ์นี่มาบวชอย่างนี้นะในอดีตชาติท่านก็อาจจะเคยบวชเคยประพฤติปฏิบัติเคยทำ ข้อ แนวทางในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้นะชาตินี้ก็ได้มาบวชอีกนะมาบวชแล้วก็ได้ ประพฤติปฏิบัติธรรมนะตามกำลังตามศรัทธาของตัวเองนะ เมื่อได้บวชได้ประพฤติปฏิบัติแล้วมันก็จะเป็นนิสัยเป็นปัจจัย ของแต่ละคนหนุนนำไปเรื่อยๆอย่างโยมนี่เรามาปฏิบัติธรรมเราก็มา ฝึกใจของตัวเองมาได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์สอนให้เรา ให้มีสติมากๆเนาะให้มีสติเท่าทันอารมณ์ของตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้นนะ ใจเราเป็นทุกข์ก็ไม่ได้เป็นทุกข์ไปถึงคนอื่นเลยใจเราเป็นทุกข์มันก็ทุกข์อยู่ที่ใจเราโยมนะใจเราเป็นสุขมันก็อยู่ที่ใจเรานี่ฉะนั้น ถ้าเรา รู้จักอารมณ์รู้จักใจเราแล้วก็จะ สามารถประพฤติปฏิบัติฝึกใจของเราได้นะ ทีนี้ใจตัวที่อาตมาพูดอยู่เสมอนี่แหละครูบาอาจารย์ท่านก็เทศสอนนะ ว่าใจดวงนี้มันไม่ตายนะมันไม่เคยตายเลยมันไม่เคย แก่เคยเจ็บเคย ตายง่ายๆแต่เรายังไม่เห็นมันเฉยๆนะท่านจึงบอกจิตตัวนี้เป็นจิตประภัสสรจิตผ่องใสมากเป็นจิตเดิม จิต โดยที่มันมีความสะอาดนะมันมีความสงบ แต่ด้วยสิ่งที่มันเป็นของสกปรกก็เรียกว่าอารมณ์ลงนะมันจรมาหรือมันเกิดขึ้นบ่อยจนเราไม่รู้เรื่องของมัน เราไม่เคยทำความสะอาดเราก็เลยไม่เห็นความสะอาด นะเหมือนเราอยู่กับของสกปรกจนเราไม่รู้ว่ามันสกปรกหรอกจนมันกินกับมันกลายเป็นว่ามันไม่เป็นไร แต่วันหนึ่งเราได้ทำสิ่งนั้นให้มันสะอาดมันก็สวยงามอยู่นะสวยงามมันสะอาดขึ้น จิตคนเราก็เหมือนกันความรู้สึกคนเราก็เหมือนกัน ท่านทำสะอาดก็คือว่าให้มีสติมากขึ้นมากขึ้นสติก็คือรู้ตัวนี่แหละโยมให้รู้สึกตัวอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นเราจะเห็นตัวเองมากขึ้น เมื่อเห็นตัวเองมากขึ้นมันจะสอนตัวเองได้ นะมันจะมีกำลังเท่าทัน การปฏิบัติธรรมก็คือการรู้เท่าทัน อารมณ์หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวเอง รู้แล้วเราไปทำลายมันได้ไหมไม่ได้ แล้วสมมติโยมโกรธขึ้นมาเดี๋ยวนี้โยมทำลายความโกรธได้ไหมไม่ได้ ความโกรธก็ยังอยู่แต่ว่าสติมันทันนะโยมสติมันทันความรู้สึกตัวนี้ นี่ก็เรียกว่ามันคู่กัน สติหรือผู้รู้นี่แหละที่มันไม่เคยตายถ้าเราฝึกมันต่อเนื่องมันจะมีความเด่นของมันนะอะไรเกิดขึ้นกับเราเราก็ทัน เราได้ยินเขาด่าปั๊บเราก็ทันนี่ทันความรู้สึกที่ตัวเองมันจะไม่ไปสนใจคำด่าเขาหรอกมันจะสนใจแต่ใจตัวเอง ใจตัวเองไม่โกรธใจตัวเองก็ไม่เป็นทุกข์ แต่ถ้าใจเราโกรธเราก็เป็นทุกข์เนี่ยเห็นอยู่ในใจของเรา นี่เขาเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ต่อเนื่องพอดีพอดีนี่เหมือนเรามาวัดอย่างนี้มันก็จะมีสติมากกว่าอยู่บ้านก็ได้ นะเพราะเราตั้งใจมาฝึกจริงๆแต่ถ้าอยู่บ้านเลยมันก็ทำได้ยาก นะเพราะว่าเดี๋ยวก็เกี่ยวข้องกับการงานเกี่ยวข้องกับครอบครัวเกี่ยวข้องกับอะไรหลายๆอย่าง ที่เราจะต้องเกี่ยวอยู่ในบ้านนะ แต่ว่าเราตั้งอกตั้งใจมาวัดนี่เราก็วางและวางการงานทั้งหลายนะ ในบ้านเรามาวัด ตั้งใจมาดูใจของตัวเองตั้งใจมาเดินจงกรมตั้งใจมานั่งสมาธิมาทำวัดสวดมนต์ร่วมกัน เนี่ยความที่ ใจก็ดีนะที่เรามีสตินี่แหละนะเรารู้เท่าทันอารมณ์นี่ มัน จะเห็นกว่าการอยู่ในบ้านนะ ทีนี้ถ้าเรามีโอกาสได้ฝึกบ่อยๆอย่างครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติ ท่านก็จะเห็นสติกับอารมณ์มันตีคู่กันมาเลยแหละนะ ทันกันนะมันจะทันกันเรื่อยๆท่านถึงบอกว่าใจมันเป็นของไม่ตาย ทีนี้ท่านมาเห็นร่างกายในตาย เห็นไหมโยมที่นี่กายนี่ประกอบไปด้วยธาตุดินน้ำลมไฟมันของเสื่อมได้ แต่อารมณ์ก็เป็นของเสื่อมได้เหมือนกันนะเกิดแล้วดับไปเกิดแล้วเปลี่ยนไปดีใจก็ไม่แน่ นะเดี๋ยวก็เสียใจ ก็ไม่แน่อีกแหละก็เปลี่ยนอยู่อย่างนี้แหละมันลูกปูชาท่านเทศ เอาคำว่าไม่แน่เนี่ยเป็นธรรมะสอนตัวเอง มันจะทุกข์ขนาดไหนก็บอกว่ามันไม่แน่ มันจะสุขขนาดไหนก็อย่าไปเชื่อมันนะก็ว่าไม่แน่ไว้ท่านว่า อันนี้อาตมาว่ามัน เป็นธรรมที่ขั้นปัญญานะคนได้พิจารณาอยู่ตรงนี้เขาก็จะไม่เชื่อ นะจะไม่เชื่อสภาวะที่เกิดกับตัวเองนะไม่ใช่ ทางนอกก็ใช่คือกันนะเห็นต้นไม้เห็น อะไรต่างๆภายนอกเห็น รูปรสกลิ่นเสียงต่างๆภายนอกเป็นของไม่เที่ยง นะน้อมมาตัวเองก็จะเห็นของไม่เที่ยงเหมือนกัน นะเมื่อพิจารณาตัวเองอยู่อย่างเสมออย่างนี้ความยึดมั่นความ หลงผิดนะ ที่แรกมันก็หลงก่อนนะพอหลงแล้ว ทีนี้เรามาได้ฟังได้ยินอย่างนี้มันก็รู้ทีนี้รู้แล้วมันยังหายหลงอยู่ไหมมันก็ยังดอกโยมมันก็ยังห่วงอยู่เหมือนเดิมแหละ ผมมันขาวๆก็ไปย้อมให้มันดำๆกลัวมันติด มันไม่งามนะก็นั่นแหละก็ไม่ยอมรับมัน นะ หนังถ้ามันเหี่ยวๆย่นๆหน้าไม่งามก็ไปดึงเย็บไว้ตรงนั้นเย็บไว้ตรงนี้เห็นไหมโยมทุกวันนี้ก็มีทุกอย่าง ทำให้มันงามเอานี่มาทาเอานี่มาโปะ อันนี้มานวดไปนี่เขาเรียกว่าถ้าความหลงมากเท่าไหร่ก็ทุกข์กับมันมากเท่านั้น แต่ถ้าเรารู้เพื่อรักษามันไว้เพื่อ อยู่กับมันไปรักษาบรรเทามันไป อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่รักษามัน ที่นี่เรารู้นะเราก็ไม่หลงมันจนเกินไปวันหนึ่งเมื่อร่างกายนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปมีความเจ็บไข้มีความแก่ชรามีความสุดท้ายก็คือ ทนไม่ได้มันจะต้องตายเนี่ย จิตผู้รู้สตินี่มันจะแตกต่างจากคนที่ไม่คิดไม่พิจารณานะคนที่ไม่คิดไม่พิจารณาเขาจะห่วงเขาจะ มันพูดยากเพราะจิตที่ไม่มีความรู้เลยนี่เขาก็หลงอยู่มืดอยู่กับสิ่งที่เขาคิดนั่นเอง แต่ถ้าคนคิดถูกปั๊บมันเริ่มคิดมันเริ่มรู้จักใช้ ความคิดจากปัญญาที่ได้ยินได้ฟังโยนิโสมนสิการนี่พิจารณาวันนี้เรายังไม่ตายก็จริงหรอกร่างกายนี่แต่ต่อไปนี่มันก็ต้องมีเสื่อมมีเจ็บป่วยมีตาย เมื่อวันนั้นมาถึงนี่ใครก็พึ่งไม่ได้โยมนะ แต่มานึกถึงครูบาอาจารย์ช่วยเด้อช่วยเด้อช่วยได้อยู่ดอกแต่ว่ากำลังใจเราเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ ใจนี่เป็นของสำคัญถ้าใจเรา ถึงที่สุดแล้วท่านให้วางท่านว่าให้วางคำว่าวางนี่คือยอมรับมัน เอาละมันจะเป็นยังไงก็หน้าที่ของมันนี่เราก็สอนตัวเองไปอย่างนี้ นะนี่เรียกว่าธรรมะด้านปฏิบัติก็จะแนะนำอย่างนี้แหละโยมนะ ส่วนบุญกุศลที่เราได้ทำไว้แต่อดีตก็ดีปัจจุบันนี้ก็ดีนะมันก็จะส่งผลให้เราไปเกิดในภพภูมินี้สวรรค์บ้าง ชั้นต่างๆมีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์อีกอย่างนี้นะวนเวียนอยู่ในวัฏฏะอยู่อย่างนี้ แต่ว่าถ้าคนทำบุญทำกุศลไว้อย่างนี้อย่างโยมไม่ยากจนนะเกิดชาติไหนก็เป็นคนไม่ยากจน ก็ได้ทำบุญให้ทานอยู่เสมอ แล้วในยุคนี้ก็ยังมีพระสงฆ์อยู่นะมันก็จะ ชื่อว่ายังมีโอกาสได้ทำบุญให้ทานอยู่ผลของทานของบุญที่เราได้ทำไว้ก็จะสะสมของไข่ของมัน นะทำบ่อยๆใจเราก็ดีบ่อยๆนะ มันก็จะเป็น นิสัยแล้วก็สิ่งที่เราทำก็จะเป็นบารมีของเรามันก็จะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันก็จะเต็มได้จนวันใดวันหนึ่ง แต่ถ้าคนที่จะปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์จริงๆนี่เขาก็จะต้องพิจารณาสิ่งที่สูงกว่านั้นโยมนะไม่ไปสนใจสวรรค์แล้วนี่ ไม่ไปสนใจอะไรเลยแหละไม่หวังความสุขหวังแต่พ้นทุกข์ก็มีนะ ทีนี้ธรรมที่จะปฏิบัติให้ถึงพ้นทุกข์ก็คืออริยสัจสี่โยมนะพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ท่านกำหนดรู้ทุกข์นี่ นะทุกข์เป็นสิ่งที่เรารู้เนี่ย ควรจะกำหนดรู้คือรู้ตามความเป็นจริงนะ สมุทัยคือเหตุของทุกข์คืออะไรนะคือความอยากความ ไม่อยากนี่แหละสองอย่างเขาเรียกว่าวิภวตัณหากับตัณหานี่มีสองอย่างคือความอยากกับความไม่อยากไม่อยากให้มันแก่ไม่อยากให้มันเจ็บไม่อยากให้มันตายนี่เขาเรียกว่า ความไม่อยากมันก็เป็นไปไม่ได้ ความอยากก็คืออยากให้มันอยู่อย่างนี้อยากให้มันเที่ยงอยู่อย่างนี้ไม่อยากให้มันแก่มันเจ็บ อันนี้ก็คือความอยากของเราเขาเรียกว่าตัณหานะสมุทัย นิโรธก็คือความดับทุกข์ดับทุกข์ก็คือความเข้าไปรู้แจ้งในความอยากและก็ในทุกข์นั่นแหละนะ อริยมรรคก็คือ มรรคเนี่ยแหละนะคืออริยะคือมรรคคือทางที่จะปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์ก็คือสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้นคือความเห็นถูกต้องแล้วมันก็จะปฏิบัติได้ถูกต้องไปยิ่งๆขึ้นไป ฉะนั้นวันนี้ญาติโยมมีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมนะมีตั้งแต่เบื้องต้นก็คือการทำบุญให้ทานมันก็เป็นบุญกุศล ทีนี้ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมนะอริยสัจนี่พูดง่ายฟังง่ายแต่ถ้าจะให้เข้าใจจริงๆมันต้องภาคปฏิบัติถึงจะเข้าใจได้ นะเหมือนเราอยากได้อะไรมากๆเนี่ยเราลองไม่ไปเอามัน มันก็ ทุกข์นะมันบีบหัวใจเรา แต่เราชนะมันได้มันก็ชื่อว่านั่นแหละ มันเท่าทันอารมณ์เลย ทีนี้เมื่อเราได้ยินได้ฟังอย่างนี้โยมก็เอาไปคิดพิจารณานะทำไปเรื่อยๆโยมนะ อย่างน้อยเกิดมา บางคนเกิดมา100 ปีไม่ได้ทำความดีก็ยังว่าไม่ได้ บุญได้กุศลสู้คนเกิดแม้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งท่านว่าไม่ได้นะเกิดมาเป็น100 ปีแต่ไม่เคยทำความดีเลย สู้คนเกิดแม้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี่รักษาศีลวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของเรายังประเสริฐกว่าท่านว่า ยังประเสริฐกว่าได้ยินได้ฟังนะ แต่ว่า ทุกวันนี้การที่ได้ยินได้ฟังก็มีหลากหลายโยมนะทางโทรศัพท์ทางสื่อสารอะไรต่างๆโยมก็สามารถติดตามดูได้ฟังไป เราก็จะได้ความรู้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นนะเราก็จะได้เป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจในธรรมะยิ่งยิ่งขึ้นไป นะ ทางที่อาตมาพูดว่าสวรรค์ในอก <coughs> นรกในใจมันอยู่ตรงนี้จริงๆนะเมื่อกายตายแล้วนี่ จะตายด้วยวิธีใดก็ตามนะ จะฆ่าตัวตายจะตายด้วยถึงเวลาจะตายด้วย อะไรก็ตามเจ็บไข้ได้ป่วยอุบัติเหตุอะไรก็ตามร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันตายปั๊บมันทนไม่ได้ภาษาเราเรียกว่าตายเนาะภาษาธรรมเรียกว่า มันทนไม่ไหวนะ มันดับไปนะในร่างกายก็เหลือจิตดวงเดียวทีนี้จิตดวงนี้แหละจะเป็นของที่สำคัญ นะทุกคนมีนั่งอยู่มีทุกคน นะถ้าใครเคยทำบุญทำกุศลคุณงามความดีเอาไว้จิตดวงนี้มีที่เกาะมีที่ยึด นะเราก็จะมีที่พึ่งนะขณะที่เรามีชีวิตอยู่อย่างนี้เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมทำคุณงามความดี เราก็แผ่คุณงามความดีก็แก่ญาติพี่น้องนะ ญาติพี่น้องที่ตายไปพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย นะบางทีเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็เกิดจากกรรมเวรที่เราเคยสั่งเคยทำไว้แต่อดีตชาติเราทำความดีแล้วก็แผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรเขากรรมเวรบางอย่างก็เบาบางลงไปได้เหมือนกันนะโยมนะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยความทุกข์ของเราก็เบาบางลงไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นบุญกุศลนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ มันเรายืมเงินเขานะเนาะยืมเงินเขาเราก็ใช้หนี้เขา มันก็ค่อยหมดไปเหมือนกัน เหมือนกรรมเวรเหมือนกันแหละเราเคยทำเอาไว้ แต่ถ้าเราไม่ใช้หนี้เลยไม่ทำความดีแผ่เมตตาให้เขาเลยเจ้ากรรมนายเวรเขาก็ทวงเราตลอดนะ นั่นแหละจึงทำให้เราเป็นทุกข์ไม่หยุดไม่หย่อน วันนี้ก็คงจะสมควรนะต่อจากนี้ไปก็จะได้ รับพรแล้วก็จะได้ทำวัดเช้ากันนะจ๊ะ